ทุกเรื่องราวมีหลายเฉดสี ทุกเรื่องราวที่ดีต้องแชร์ไปให้ไกล ยกระดับสังคมไม่ทนต่อทุจริต รวมสร้างเรื่องราวดีๆใน Story สีขาว กับดิฉัน มายอัญชลี วงศ์สัมปัน ทาง TPchannel podcast คุณผู้ฟังคะ Story สีขาวสัปดาห์นี้มาพูดคุยกันต่อนิดนึงนะคะ ถึงเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตค่ะคุณผู้ฟัง แน่นอนว่ารายการของเรานะคะ ยังคงขับเคลื่อนในเรื่องของการอยากให้ทุกคนนะเห็นถึงความสำคัญในการเป็นคนดี การมีความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ ในการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ คุณผู้ฟังในปัจจุบันนี้ค่านิยมของสังคมไทยเนี่ยเรียกได้ว่าก็เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมากเนี่ยนะคะ ด้วยปัจจัยอะไรหลายๆอย่างค่ะทำให้คนหลายๆคนอาจจะมองเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยน้อยลงไปหรือไม่อย่างไรนะคะ หลากหลายสังคมอาจจะมองเรื่องนี้ในรูปแบบที่แตกต่างกัน บางสังคมอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะ จำเป็นจะต้องสอนลูกสอนหลาน หรือบางอาจสังคมอาจจะมองว่าไม่จำเป็นก็ได้ เป็นเรื่องที่เดี๋ยวไปเรียนรู้กันทีหลังก็ได้นะคะ หลากหลายสังคมก็ทำให้เห็นค่านิยมตรงนี้เนี่ยที่แตกต่างกัน วันนี้เราจะพูดคุยกับอีกหนึ่งแขกรับเชิญค่ะคุณผู้ฟังซึ่งถือว่าท่านเองเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของสังคมอยู่กับเด็กๆนะแล้วก็ทำงานในวุฒิสภามานะคะในช่วงที่ระยะเวลาที่ผ่านมา ซึ่งวันนี้เราจะพูดคุยกับทางด้านของนายวรลบตังคณานุรักษ์เลขาธิการมูลนิธิสร้างสรรค์เด็กหรือว่าครูหยุยนะคะซึ่งตอนนี้ครูหยุยอยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะครูหยุยคะวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะครูที่ได้พูดคุยกับครูในเรื่องของสังคมนะเพราะเราเห็นว่าครูเองเนี่ยก็ทำงานเกี่ยวกับสังคมมาอย่างยาวนานมากๆครูก็อดีตครูเป็นประธานคณะกรรมาธิการ
ค่ะ ครับ
ใช่ไหมคะเด็กสตรีผู้สูงอายุ
ครับ
ทำงานมาหลากหลายมากๆครูคะวันนี้พูดถึงเรื่องของความซื่อตรงกับค่านิยมของสังคมไทยด้วยความหลากหลายที่ครูหยุยเจอค่ะครูเห็นว่าพวกเขาเหล่านี้นะเห็นถึงเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตในแต่ละสังคมเป็นยังไงบ้างคะครูคะ
อือฮึ เอ่อ มันก็ต้องแยกระหว่าง เอ่อ ชนบทกับเมืองเนาะ
ค่ะ
ถ้าชนบทเนี่ยก็ยังพอไปได้นะ
ค่ะ
ไปไปได้ถึงเด็กๆเขาก็ยังเรียนรู้เรื่องความซื่อสัตย์ ความสุจริต ความถูกต้องไม่ถูกต้องอยู่พอสมควร
ค่ะ
เอ่อ คืออาจ อาจจะเพราะว่ามัน มันเป็นวัฒนธรรมเนาะ คือมันเป็นวิถีชีวิตนะ ไอ้เรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ย
ค่ะ
เช่นพ่อแม่ตื่นเช้ามาแม่ก็ช่วยพ่อทำงาน พ่อก็ออกไปทำงานตามเวลา เอ่อ ได้อะไรมาก็แบ่งปันเพื่อนบ้าน อย่างนี้นะ แล้วก็
ค่ะ
บอกลูกว่าไอ้ไก่ชาวบ้านอย่าไปขโมยเขานะ เอ่ออยากได้ก็ต้องเลี้ยงเอง
อา
อย่าได้ออก คือมันเป็นวิถีการเรียนรู้ความซื่อสัตย์สุจริต
ค่ะ
เอ่อ แล้วก็การแบ่งปันเนี่ยไปในตัว
อืม
แต่เพราะความเป็นเมืองเนี่ยมันคนละแบบ
อา
สังเกตว่า เอ่อ เพื่อนอาจารย์หลายคนที่สอนมหาวิทยาลัยมาตลอดแม้กระทั่งผมเคยสอนเป็นระยะระยะเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าเด็กที่เรียนกับเรามันเปลี่ยนไปเยอะจริงๆเขาไม่รู้หรอกว่าอะไรถูกไม่ถูกควรไม่ควร
ค่ะ
เช่นลิฟต์เปิดอาจารย์ก็ยืนอยู่แซงพรวดเข้าไปเลยเข้าไปในลิฟต์อย่างนี้เป็นต้น
อา ค่ะ
หรือว่าเข้าไปในลิฟต์ มารยาทก็ไม่มีคุยโทรศัพท์เสียงดังลั่นไปหมดอย่างเงี้ย
อืม
ไอ้นี่คือนี่คือค่านิยมที่มันเปลี่ยนไปคือมันเป็นโลกของตัวใครตัวมัน
อา
นะเพราะตัวใครตัวมันเนี่ย การที่จะ เรียนรู้เรื่องการกระทบกระทั่งหรือเกรงใจคนอื่นเนี่ยมันจะน้อยถอยลงไป
อืม
เพราะเขาอยู่กับโลกตัวเขาเองไงเขาดูมือถือเขาเรียนรู้เองเขาร้องเพลงเองเป็นพระเอกเองได้เป็นนางเอกเองได้
อืม ค่ะ
ด่าใครก็ได้
อา
อ่า ใช่ไหมประชดใครก็ได้
ค่ะ อืม
ทั้งที่มันผิดกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
ไอ้สิ่งนี้มันทำให้ ไอ้ค่านิยมที่เราพูดเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตการตรงต่อเวลาการมีวินัย
ค่ะ
การไม่โกงคนอื่นเนี่ยเป็นเรื่องเชย
อา
เป็นเรื่องเชย
เป็นเรื่องเชย
อ่าเป็นเรื่องเชยไปแล้ว
ค่ะ
นั่นพอเราพูดว่าอ้าวหนูจะเข้าแถวหน่อยสิเลมาละเลมาแล้วอ่าเห็นไหมนึกออกไหมฮะ
อืม ค่ะ
อ่ามันจึงต้องใช้กระบวนการที่เป็นในเชิงกฎเกณฑ์เนี่ย
อืม
มาบวกมากขึ้น
ค่ะ
สังเกตเดี๋ยวนี้ก็เริ่มเขียนแผ่นให้มากขึ้น
ค่ะ
เขียนแผ่นป้ายบังคับหรือว่าต้องเข้าหรือไม่ก็จัดช่องเล็กๆแต่มันแซงกันไม่ได้นะมันมันเรื่องตลกไง
อาค่ะ
ใช่ไหมฮะมันเลยกลายว่าคนต้องเอาเกณฑ์ เอาเส้นเอากรอบเอาตรอกเอาซอยเอาถนนมามาเป็นตัววางไว้ให้มนุษย์เป็นไปตามนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือบังคับตัวเองไม่ได้ก็ต้องให้ ให้เชือกบังคับเราแทน
อืม
อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
หรือไม่ก็ เห็นไหมพอดาราจะไปที่ศูนย์การค้าที่โอ้โหเยาวชนมากันเป็นหมื่นเขาเอากระดาษไปวางไว้ปับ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 ใช่ไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่ามันก็ต้องใช้ใช้กฎเกณฑ์มันเขาจะกลัวโดนโดนแซงคิวเขาก็เริ่มเรียนรู้ไปพอสมควรแต่ว่ามันไม่ได้มาจากใจข้างในไงมันมาจากการบังคับโดยเกณฑ์โดยกฎ
อืมค่ะ อา ค่ะ
อย่างเงี้ยนี่ก็เป็นสิ่งที่ภาพรวมๆที่เห็นว่าโลกมันเปลี่ยนไปเร็ว
อืม
คนอยู่กับตัวเองมากขึ้น
ค่ะ
ดังนั้นการเรียนรู้ใส่ใจเพื่อนหรือคนอื่นเนี่ยน้อยลง
ค่ะ
พอน้อยลงเนี่ยไอ้เรื่องความซื่อสัตย์สุจริตตรงต่อเวลาความมีวินัยเนี่ยมันก็ลดน้อยถอยลงไปด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ ครูคะ บางคนเนี่ยแค่พูดคำว่า ซื่อสัตย์สุจริต คือรู้สึกว่า เอ๊ะ มัน มันเป็นเหมือนคำที่แบบว่าเราได้ยินกันมานาน แล้วรู้สึกว่าเราไม่เข้าใจ หรือรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่มันไม่ได้เป็นรูปธรรมเอาเลยอะค่ะครู
ใช่ใช่ใช่
อา
มันจึงต้องเหมือนผมบอกเลยว่า จะจะสอนลูกเรื่องความถูกต้องก็คืออยากได้อยากได้ไข่มากินก็ต้องเลี้ยงไก่
อืม
การไปเอาคนอื่นมาเนี่ยมันผิด
ค่ะ
อ่ามันถูกนั้นพอเรามีลูกเด็กๆก็ต้องสอนเรื่องถูกเรื่องผิดให้เขารู้นะ
ค่ะ
อ่าบางคนเนี่ยเด็กวิ่งไปฉี่หน้าบ้านคนอื่นเงี้ย
อืม
แล้วก็เฮ้ยสนุกพ่อแม่บางคนเฮ้ยดีนะมันรู้จักฉี่อย่างนี้ไม่ได้ต้องสอนลูกไม่ได้นะบ้านคนอื่นห้องน้ำมีอันนี้เขาเรียนรู้ใช่ไหมหรือ
ค่ะ ค่ะ
มีรถคันหนึ่งจอดอยู่ลูกก็ไปจูงเข้ามาเล่นบอกไม่ได้ลูกนะมันขโมยต้องขอต้องขอให้ขอยืมไว้ถูกต้องเนี่ย
ค่ะ
มันเรียนรู้จากรูปธรรมมันเนี่ย เขาจะเข้าใจเองว่าไอ้ความซื่อสัตย์สุจริตมันคืออะไร
อา
ตรงต่อเวลานั่นก็ซื่อสัตย์ต่อตนเอง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะการมีวินัยเนี่ยก็คือซื่อสัตย์ต่อตนเอง
ค่ะ
ใช่ไหมครับส่วนการที่
ค่ะ
รู้จักไหว้รู้จักไปมาลาไหว้รู้จักหลีกทางขอบคุณขอโทษนี่เป็นการซื่อสัตย์ต่อสังคมเนี่ยมันก็ต้องเรียนรู้แบบนี้โดยโดยตัวอย่างที่บอกกัน
อา ค่ะ ค่ะ
ให้รู้แต่ว่าคนสมัยนี้ไม่ค่อยกล้าสอนกันหรอกกลัว
อืม
กลัวว่าสอนเนี่ยจะโดนเช่นบางทีเห็นไหมเราเข้าคิวรถยนต์เนี่ย
ค่ะ
พอรถจะแซงเข้าเราบีบแต่ปิ้นเปิดกระจกมาเอาเรื่องแล้ว
อา
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันเป็นมิติที่ที่ยากมาก
อืม
แต่ว่าก็ต้องใช้กระบวนการกลุ่มเนี่ยเข้าไปทำให้คนนอกกลุ่มเนี่ยกลับเข้าไปอยู่ในกลุ่มได้
อืม
ต้องเป็นโลกแบบนี้แหละฮะ
ค่ะ ครูคะ ด้วยปัจจุบันเอง หรือว่าตามที่เราเห็นในหน้าข่าว เราเห็นว่าการคอร์รัปชันในประเทศไทยเนี่ยมันเยอะขึ้นในทุกๆวันนะคะครู
ครับ
แล้วก็หลายคนก็บอกว่าเรื่องของความเป็นอยู่ของคนไทยด้วยที่บางทีมันก็มีปัจจัยที่เขาเลือกไม่ได้ค่ะครู บางทีเขาก็จะต้องทำอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเรื่องพวกเนี้ยมันคือบางทีอย่างที่ครูบอกว่าจะไปสอนจะไปบอกบางทีมันมีความละเอียดอ่อนในบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ครูมองเรื่องนี้ยังไงบ้างอะคะ
คือคือความซื่อสัตย์ที่เป็นเรื่องของการไม่ทุจริตเนี่ยถือเป็นหลักใหญ่นะ
ค่ะ
หลักใหญ่ประการหนึ่งในเกณฑ์ของความซื่อสัตย์สุจริตเลย
ค่ะ
ซื่อสัตย์สุจริตเขามีสามเกณฑ์เกณฑ์แรกคือเรื่องการรักษาเวลา
ค่ะ
สองการมีวินัย
ค่ะ
สามการไม่คดโกงคนอื่นสามเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่
อืม ค่ะ
ของกระบวนการซื่อสัตย์ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
นั้นปัจจัยที่เราเป็นรองสุดก็คือเรื่องความซื่อสัตย์ในถึงการไม่คดโกงนี่แหละ
อืม
นะ
ค่ะ
ซึ่งมันจะต้องหล่อหลอมกันตั้งแต่เด็กนั่นแหละ
ค่ะ
ให้รู้ตั้งแต่ว่าอันนี้ของเราอันนี้ไม่ใช่ของเรา
ค่ะ
อันนี้ของเขาไม่ใช่ของเราเราอยากได้อย่างเขาเราต้องทำให้ได้
อืม
อ่าด้วยมานะด้วยแรงใจของเราอันนี้นี่คนจีนสอนลูกมาแต่เด็กแบบนี้แหละส่วนใหญ่จะสอนแบบนี้
อา ค่ะ
หรืออยากมีเงินเหรอหรือก็ต้องขยันนะ
ค่ะ
อ่าหรือหรือไปโกงคนอื่นมาไม่ได้นะ
ค่ะ
พ่อแม่เสียชื่อนะ อย่างเงี้ย
อา
มันเป็นมันเป็นการสอนอย่างเชิงรูปธรรมชัดๆนะแล้วอะไรที่เราเห็นไม่ถูกเราก็ต้องบอกว่าไม่ถูกแต่มันต้องเริ่มจากพ่อแม่ที่ต้องไม่โกงคนอื่นก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ อา
อ่าบางทีพ่อแม่เนี่ยโกงมาวันดีคืนดีขับรถเบนซ์มาเฉยได้เงินมายังไงหรือไม่ต้องรู้หรอกว่าหาเงินมาได้กันแล้วกัน อย่างเงี้ย
ค่ะ <chuckles>
อย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะ
เออ นะคะ
แล้วมันก็เลยกลายเป็นเอ่อมันเป็นวงจรเนาะเรียกว่าวงจรอุบาทก็ได้เช่น
อืม ค่ะ
เอ่อเขาเรียกเออเราไม่ได้โกงแต่เรากินตามน้ำตำรวจจำนวนมากเป็นแบบนี้แหละ
อา อืม
เรากินตามน้ำเข้ามาให้เราเองให้เราหลับตาสักข้างหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อ่ะนี่ก็คือการโกงนะครับ
ค่ะ
การโกงนะครับอืม
แล้วลักษณะอีกอย่างหนึ่งนะคะครูที่ ที่เกิดขึ้นก็คือในสังคมเราเนี่ย คือบางทีเราอยู่ในกลุ่มคนหมู่มากที่บางทีเขาอาจจะเห็นด้วยกับการทำความผิดอะไรบางอย่าง
อืม อืม
ซึ่งเราอาจจะ อะ ถ้าพูดกันตรงๆอาจจะเหมือนเราแกะดำอะไรเงี้ยค่ะ แล้วทีเนี้ยเรา
ใช่
เรา เราอาศัยอยู่ในกลุ่มแบบนั้นเนี่ย เราบางทีการที่เราจะทำตัวแปลกไปเนี่ย เขาไม่กล้าที่จะยืนหยัดว่าสิ่งที่เขาคิดมันถูกต้องอะไรเงี้ยค่ะครู
อันนี้ไงที่ที่ในตำรวจบางคนบอกผมไงว่าไม่ได้กินแต่ตามน้ำ
เออ
อ่า กินก็คือการโกงแบบหนึ่งแหละแต่โกงแบบอ่อนอย่างเงี้ยนะซึ่งมันก็เป็นการเขาเรียกเป็นการปรับตัว
ค่ะ ค่ะ อืม
ของมนุษย์เพื่ออยู่ในในสังคมอันนั้นได้
ค่ะ
แต่ก็มีบางบางคนเนี่ยเขาอยู่ได้นะโดยเขาไม่โกงไม่รับเลย
อา
แล้วไม่ยุ่งไงคุณอยากทำคุณก็ทำไปเราไม่ทำผิดกับคุณด้วย
ค่ะ ค่ะ
อ่ะอย่างนี้ก็มีเยอะอย่างนี้ก็มีเยอะ
ค่ะ
นะแต่เขาก็อดทนในโลกแบบนี้ไปได้อ่าก็มีฮะก็มีแล้วเขาก็รวมกลุ่มคนที่ทำแบบเนี้ยไปทำความดีอย่างอื่นเสีย
อืม
ให้มันอยู่คือแกะดำไม่ได้มีตัวเดียวในความเป็นจริงหรอกครับมันก็มีหลายตัวเพียงแต่เราไม่รู้
อืม อืม ค่ะ
ว่าว่าใครเป็นแบบเราที่ไม่รับอ่ะเราไม่รู้ไง
ค่ะ ค่ะ
ต่างคนต่างก็อยู่เงียบๆไง
ค่ะ
อ่าเรารู้แต่ว่าพวกนี้โกงพวกนี้โกงพวกนี้โกงแต่คนที่เราไม่รู้พวกนี้คือคนที่ไม่โกง อ่าอะไรเงี้ยเราเราไม่สามารถจะรวมกลุ่มกันได้
อืม ค่ะ
ถ้ารวมกลุ่มได้เราก็รู้สึกว่าเออเราไม่ได้โดดเดี่ยวนะเราก็มีคนพร้อมจะซื่อสัตย์เหมือนเรานะอย่างนี้เป็นต้นฮะ
อืม เพราะฉะนั้นเองเราควรที่จะไปมองหาจุดอื่นใช่ไหมคะครู
ทุก
ที่ที่ ที่ควรจะสามารถทำได้ หรือว่าเรา คือถ้าเราอยู่ในสถานการณ์อย่างงั้นเนี่ย เราควรที่จะเป็นยังไงบ้างคะ?
มันก็มีคนหลายแบบบางคนที่แรงก็ก็ไม่ยอม
อืม
เขาเกิดกระบวนการเปิดโปงในองค์กรเห็นไหมฮะ
ค่ะ
มันก็มีนะ
ค่ะ
แต่แต่ว่าก็อย่างว่าสังคมไทยถ้าเปิดโปงเราก็จะเหนื่อยหน่อย
อา
เราจะเหนื่อยหน่อยเราก็อาจจะต้องอยู่อยู่ยากหน่อย
อืม
ต้องมีแบ็คให้ดีหน่อยอย่างเงี้ยอันนี้เป็นอันที่หนึ่งนะซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งแนวนี้ก็เป็นแนวหนึ่ง แนวสองคือแนวที่ไม่รู้ไม่เห็น
อืม
ไม่ไม่ยุ่งด้วยอยู่โดดๆไปหลับตาไปเลยทำงานของเราไปอันนี้ก็เป็นอันนี้เยอะอันนี้จะมีเยอะ
ค่ะ ค่ะ
อันที่สามก็คือว่ารู้ทนไม่ได้
อืม
ทำยังไงดีก็หาพวกหน่อยให้มันมากหน่อยแล้วไปทำความดีกันเสีย
ค่ะ อืม
แล้วก็พยายามบอกให้รู้ว่าเรารู้นะว่าคุณทำไม่ดี
ค่ะ
อะไรเงี้ยเป็นต้น
ค่ะ หลายคนน่ะมีการตั้งคำถามค่ะครูว่า หรือว่าเรื่องพวกนี้ที่มันเกิดขึ้นมา มันเกิดจากโครงสร้างทางสังคมของเรามันไม่แข็งแรง คือจากครอบครัวมาสู่สังคมที่เป็นสังคมการทำงาน หรือแม้กระทั่งว่าเราแก่ตัวไปอะค่ะครู ตรงนี้ถ้ามองในมุมของคนทำงานสังคม ครูเองมองว่ามันควรจะออกมาเป็นแบบไหนอะคะครูคะ
คือแน่นอนแหละไอ้เรื่องนี้มันมันจะไปโทษไปโครงสร้างสังคมก็ได้หรือจะเป็นเรื่องจริตของมนุษย์
ค่ะ อืม
จากบนบนการศึกษาและการเลี้ยงดูและแบบอย่างก็ได้มันได้หลายแบบ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแต่เพียงแต่ว่าเอ่อไอ้กลไกของการลงโทษคนที่ทำความผิดเรื่องแบบนี้เนี่ยมัน มันรูปธรรมมันไม่ชัดพอ
ค่ะ
คือสังคมรู้ว่าคนที่โกงแต่คนโกงยังลอยนวลอยู่อย่างเงี้ยแล้วโทษก็
อืม
อะไรเอาเอาผิดเขาไม่จริงจังพอแต่พอแม่ไม่มีนมให้ลูกกิน
ค่ะ อืม
ตำรวจจับขังคุกห้าวันอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยแต่คนที่โกงบ้านโกงเมืองหลุดพ้นเนี่ย
ค่ะ
ไอ้ตัวอย่างแบบนี้แหละเป็นตัวอย่างที่ เราจึงมีความหวังว่ากลไกระดับบนเนี่ยจะจัดการเรื่องแบบนี้ให้มันเด็ดเด็ดขาดมากขึ้น
ค่ะ
คือถ้ามีตัวอย่างเด็ดขาดมากๆขึ้นเนี่ยมันก็มีผลในการเรียนรู้เหมือนกัน
ค่ะ
ห้ามรู้ว่าเนี่ยสุดท้ายคนโกงก็อยู่ไม่ได้นะ
ค่ะ
ก็ต้องติดคุกนะอะไรอย่างนี้นะ
อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยมันก็ต้องอาศัยกลไกแต่ว่ากลไกข้างบนเรายังอ่อนแอต้องยอมรับความจริงเพราะกลไกข้างบนเรา
ค่ะ อืม
ก็มาจากการใช้เงินที่โกงมันเนี่ยที่ทำให้ตัวเองแข็งแรงแล้วก็มีเครือข่ายใหญ่โต
อืม อา
อ่าอันนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ฮะ
ค่ะ ค่ะ ในส่วนของเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้ที่ครูพูดถึงเรื่องของพ่อแม่ที่ว่าก็ต้องเป็นแบบอย่างด้วยค่ะครู
ใช่
โดย โดยเฉพาะพ่อแม่แล้วเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเราคนที่เป็นบุคคลสำคัญในประเทศเราเองเนี่ย ก็ควรจะเป็นตัวอย่างที่ดีหรือว่าเป็นต้นแบบที่ดีให้กับคนรุ่นหลังหรือเด็กหรือเยาวชนในแง่นี้ยังไงบ้างคะครู
พ่อแม่มีหลายระดับ
ค่ะ
พ่อแม่จะเป็นพ่อแม่จริงๆพ่อแม่เราจริงๆอันนี้เป็นตัวอย่างที่ใกล้ที่เราเห็นมาแต่เด็ก
ค่ะ
ใช่ไหมแต่พอเราโตขึ้นมาเราก็จะมีผู้ใหญ่ที่มากกว่านั้น
ค่ะ
เช่นผู้นำชุมชน
อา
ผู้นำท้องถิ่นที่อยู่ใกล้ๆเรานะกับผู้นำประเทศ
ค่ะ
ผู้นำประเทศถือไปเป็นเป็นพ่อแม่ของประเทศ
อา
ใช่ไหมแต่ถ้าผู้นำประเทศเนี่ย มีสภาพความคดโกง
อืม
โกงซึ่งซึ่งหน้าแล้วก็ยังอยู่ได้เนี่ย
ค่ะ
มันก็เป็นแบบอย่างที่ไม่ดี
อืม
นั่นจะเห็นว่าเมื่อไหร่ที่ความโกงมาถึงที่สุดเนี่ยคนที่ทนไม่ไหวจะรวมตัวได้
ค่ะ
เราจะเห็นกระบวนการประท้วงเห็นไหมฮะที่มันเกิดขึ้นเต็มไปหมดอ่ะ
ค่ะ
และจากการเอาคนโกงเป็นระยะระยะนั้นไม่มีทั่วโลกนะไม่ใช่ไม่มี
ค่ะ
มันเหมือนกับเราเราเล่นจิ๊กซอว์อะ
อา
หนูเคยเล่นใช่ไหมตั้งตั้งตั้งขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆคนโกงก็จะโกงไปเรื่อยๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อา
แต่เพิ่งจุดหนึ่งเนี่ยมันมันโกงมันไม่ได้แล้วล่ะ
ค่ะ
มันถูกลมนิดหนึ่งมันก็ล้มคลือลงมา
อืม
อ่าเพราะมันขาดความสมดุลไอ้เนี่ยความสมดุลนี่มันเกิดขึ้นจากสังคมนี่แหละ
ค่ะ
ที่กดดันเข้าไป
อืม
อ่าตอนนี้เห็นไหมสังคมเริ่มเริ่มจะกดดันบางเรื่องแล้วถ้าพูดตรงๆเช่นทำไมทำผิดไม่ติดคุกอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็น
อา อืม
เป็นอันหนึ่งนะที่
ค่ะ
คนในสังคมมันเริ่มเป็นลมที่พัดขึ้นมาละแต่ที่แต่มันยังพัดไม่แรงพอ
ค่ะ ค่ะ
นะแต่ถ้ามันเกิดเหตุการณ์นี้เรื่อยๆเนี่ย ลมที่มันมาจากทุกทิศทุกทางเนี่ยมันจะกลายเป็นพายุ
อืมเป็นพายุ
อาจจะกลายพายุได้อันนี้ก็ต้องก็ต้องระวังมันบทเรียนพวกนี้เนี่ย
ค่ะ
บรรดาคนโกงทั้งหลายในหลายรูปแบบเนี่ยโกงความยุติธรรมโกงเงินโกงทอง
ค่ะ อืม
อะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
โกงบ้านโกงเมืองทั้งหมดเนี่ย ถ้าได้ตระหนักถึงเรื่องแบบนี้มากเมื่อไหร่เนี่ย อะไรความกล้าที่จะทำผิดมันจะน้อยลง
อา
นะแต่ว่ามันต้องรู้ว่าพลังสังคมเข้มแข็งเลยหรือไม่นะแต่ตอนนี้สังคมเรายัง
อืม
ยังอ่อนแอถ้าต้องยอมรับว่าเหมือนจะพูดแต่ประเด็นแรกว่าคนรุ่นใหม่เรายังใส่ใจเรื่องเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องเล็กน้อยมากเขามองว่าก็โกงไป
ค่ะ อา
ให้ทำให้บ้านเมืองเจริญเขาพอจะโกงโกงไปอย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้กระแสของคนรุ่นใหม่ที่จะมาร่วมในการเป็นพายุเนี่ย
อา อืม
มันมันน้อยลง
อา
มันก็จะมีเฉพาะแต่ลมเก่าๆไง
ค่ะ
อ่าซึ่งลมเก่าๆนี้ก็ก็หมดพลังไปเรื่อยๆ
ค่ะ
กาลเวลามันจะเป็นอย่างนี้แหละแต่ผมเชื่อว่า
ค่ะ
ในโลกที่มันเป็นโลกใบเนี้ยมันมันมีอะไรมันมีบริบท
ค่ะ
เอ่อ ที่ไม่นิ่งไม่นิ่งมันจะมันจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามกาลเวลา
อา ค่ะ ค่ะ
เชื่อเถอะอะไรที่มันมันฝืนธรรมชาติมากมันอยู่ไม่ได้หรอกอะไรที่มันเกินกว่าที่สังคมจะรับได้ไม่ว่ายุคไหนก็ตามเนี่ย
อืม ค่ะ
มันพังคืนทั้งนั้นแหละอ่าฮะฮะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งครูคะ ด้วยปัจจุบันเนี่ยเราโชคดีอย่างหนึ่งว่าเรามีสื่อ Social Media บางครั้งมีผู้กระทำผิดหรือทำอะไรที่อาจจะไม่ได้ถูกต้อง ชาว Social เนี่ยก็ ก็ถือว่าเป็น เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาก็ช่วยในการเหมือนกับหาข้อมูล หรือ หรือว่าเขาก็ถูก เขาก็ถือเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาลงโทษคนที่กระทำผิดไปในตัวค่ะครู
ใช่ก็ถูกแต่ว่ามันก็สองด้านเนาะ
เออ ค่ะ
<laughs> บางเรื่องมันไม่ใช่เรื่องจริงไง
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ยกระแสก็โหมพัดซะหนักเลยจนคนที่เป็นเหยื่อเนี่ยถึงขั้นต้องตายเลยนะทั้งเป็นเนี่ยหรือตายจริงๆแต่เราบอกว่าภายหลังว่ามันไม่ใช่เขาอะ
อา ๆ อา
ไอ้อย่างเงี้ยมันมันจะลำบากเหมือนกัน
อืม เพราะฉะ
แต่แต่นี่อันนี้คือโลกใบนี้ไงที่กำลังบอกมันเป็นวัฏจักรที่มันหมุนแรงมาก
เพราะฉะนั้นต้องดูอืม ค่ะ อืม
แต่ว่าต่างประเทศเขาก็หมุนแบบเรานะแต่ว่าเขาเขามีกระบวนการเขาเรียกว่าการไต่ตรองเรื่องเนี่ย
ค่ะ
มากกว่าเรา
ค่ะ
ของเราเนี่ยกระพือตามเนี่ยเร็วแต่ว่าไต่ตรองเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยน้อย
ค่ะ
อันนี้อันนี้เป็นนี่เป็นสังคมไทยบ้านเรานะ
ค่ะ
ซึ่งฐานของการรู้เท่าทันสื่อเนี่ย
ค่ะ
น้อยน้อยยังต่ำอยู่ยังต่ำดังนั้นพออะไรที่เป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยมันจะลมทุกทิศจะพุ่งไปที่นี่เลย
อา ค่ะ อืม
โดยไม่ได้สนใจว่ามันเป็นยังไงหรอก
ค่ะ
เอาเช่นเราเห็นข่าวบางข่าวเราก็ส่งต่อต่อกันเห็นไหม
ค่ะ
ทั้งที่เราไม่เคยรู้แล้วไอ้ไอ้ไอ้ข่าวนี้เบื้องหลังมันเป็นยังไงมันจริงไม่จริง
อืม
เราไม่ตรวจสอบเหมือนกันอันนี้ก็เป็นประเด็นปัญหาเหมือนกันของการตื่นข่าว
ค่ะ อา
อ่าตื่นข่าวซึ่งเราพบภายหลังว่าต้องมีหน่วยงานที่บอกว่านี่ข่าวไม่จริงอันนี้ข่าวไม่จริงเห็นไหมมันตามมาทีหลังแต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้ข่าวคำว่าข่าวไม่จริงเนี่ยมันไปไม่ทันข่าวที่ออกไปแล้วเหมือนกันในแง่มุมหนึ่งก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันแต่ในแง่ประโยชน์อย่างที่ว่าเมื่อสักครู่ก็ใช่
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันถูกตัวจริงคนเลวจริงเนี่ยไม่ต้องให้ศาลลงโทษหรอก
อืม
สังคมลงโทษหนักกว่าเยอะ
อ้อใช่ค่ะ
นะก็ด้วยเหมือนกันฮะใช่ใช่
ค่ะ ซึ่งก็ถ้าเราเนี่ยมีวิจารณญาณเนาะในการที่จะเสพสื่อ มันมันเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์มาก
อืม
ๆ สำหรับในเรื่องของถ้าเราช่วยกัน เอ่อ ดูในเรื่องของคนผิด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไป เอ่อ ใช้ในลักษณะที่อาจจะเป็นการโจมตีเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าสร้างความเสียหายให้กับ
อืม ใช่
สังคมเป็นอย่างมาก แล้วก็ผู้ที่ถูก เอ่อ กล่าวหาด้วย ใช่ไหมคะ
มันมันจึงมีกฎหมายที่แรงมากไงเห็นไหมฮะว่าการใช้สื่อไปบูลลี่คนอื่นไปทำร้ายคนอื่นไปให้การเท็จเนี่ยโทษจะหนักมาก
ค่ะ ค่ะ อืม
นั่นกฎหมายทั้งสื่อจึงออกมาแรงมากทั้งโลกใบนี้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
มันเลยแรงหลายคนติดคุกนะเห็นไหมฮะติดคุกมากเพราะว่าไปด่าคนอื่นผ่านสื่อโดยไม่มีสาระความจริงอย่างเงี้ยนะหรือไปให้ร้ายคนอื่นผ่านสื่อเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สังเกตไหมจะมีข่าวเนี่ยเยอะมากเลยคนที่ทำพลาดและคนที่พลาดเนี่ยวัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะ
ค่ะ
วัยรุ่นทั้งนั้นเลยที่ ที่อะไรอะไปตามวัยคะนองอะนะโดยไม่ได้ไตร่ตรองให้พอแล้วพอมันเกิด
อา ค่ะ
โทษกับเราเนี่ยไม่มีใครช่วยเราได้นะ
ค่ะ
ฉะนั้นหายใจลึกๆก่อนจะส่งข่าวหายใจลึกๆคิดช้าๆไม่ต้องไปกลัวว่าเราจะไม่เด่นหรอก
อืม ค่ะ อา
อ่านะนึกช้าๆช้าๆแล้วค่อยๆดูมันไปอย่างเงี้ยก็เตือนได้แค่นี้แหละแล้วเราก็ค่อยดูมันไปว่าจริงถามเพื่อนก็จริงไม่จริงจริงไม่จริงถามก่อนก็ได้
อืม
ไม่จำเป็นต้องไปผีผามส่งคนมันชอบอยากให้รู้ว่าเราส่วนคนที่รู้ข่าวคนแรกจริงๆไม่มีในโลกนี้เราคนที่รู้ข่าวคนแรก
ค่ะ อา <chuckles>
<laughs> มันมันข่าวนี่มันไปทั่วแล้วล่ะครับ
ไปทั่วอืม
ไม่ต้องเป็นไม่จำเป็นต้องเป็นอันหนึ่งทันทีค่อยๆดูไป
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็บางทีอายุมันก็เป็นตัวบอกเราเองอะเนาะแต่ว่าบางทีวัยรุ่นมันก็ใจร้อนอะนะแต่ถ้าเตือนได้ก็เตือนว่าอย่าใจร้อนเพราะผมก็เคยมีลูกสาว
อื ม ค่ะ
ที่เขาลงลงมาบอกลูกนี่แล้วก็ส่งไปดูเนี่ยคนนี้ติดคุกนะคนนี้ติดคุกคนนี้ติดคุกนะหนูระวังนะ
อา ค่ะ
ไม่ได้ เขาก็เริ่มฟังแล้วบางทีต้องให้เขาเห็นของจริงว่า
ค่ะ ค่ะ
เมื่อพลาดไม่มีใครช่วยเราได้
ค่ะ
คนยุเราเยอะนะ คนยุให้เราทำผิดเยอะ
ค่ะ
แต่เมื่อเราทำผิดเราติดคุกคนที่ยุเราจะไม่ติดคุกด้วยกับเรานะ
อืมใช่
อ่านี่อันนี้อันนี้เป็นเรื่องเรื่อง
เราโดนเต็ม ๆ
อันนี้เรื่องจริงเลยนะครับ
ค่ะ เออ
เรื่องจริงเลยในทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในสังคมไทยตอนนี้
ค่ะ
คนที่เป็นตัวผลักดันคนอื่นให้ทำผิดเนี่ยไม่เคยติดคุก
อืม
คนที่ติดคุกคือคนที่ไม่รู้เรื่องแล้วไปทำผิดด้วยทั้งนั้นทั้งนั้น
ค่ะ
ทั้งนั้นครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งยอมรับว่าปัจจุบันนี้เองเนี่ย มัน ตัวแปรสำคัญเนี่ย แน่นอนว่าคือเทคโนโลยีหรือว่าสื่อ Social Media ที่สังคมค่อนข้างเปลี่ยนไปเป็นอย่างมากนะคะครู
ครับ ใช่ครับ
ซึ่ง ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ถ้าครูมองว่าคนเราจะมีความซื่อสัตย์ซื่อตรงในรูปแบบของยุคสมัยปัจจุบันที่เป็นยุคใหม่และเป็นยุคก้าวกระโดดของ ของเทคโนโลยีอะค่ะ ครูคิดว่าเขาจะต้องมีรูปแบบของความซื่อสัตย์ซื่อตรงยังไงบ้างคะ
คือผมคิดว่าพื้นฐานที่ผมว่าสองสามเรื่องเนี่ย
อืม
รัฐรัฐไทยต้องชัดก่อน
ค่ะ
รัฐไทยต้องชัดก่อนว่าความซื่อสัตย์สุจริตของเราเนี่ยเป็นหลักไหม
ค่ะ
และอะไรมั่งที่เราควรจะเน้นเช่นญี่ปุ่นน่ะเขาเน้นเรื่องวินัยเห็นไหม
อา
บอกมนุษย์ถ้ามีวินัย
ค่ะ
ฝนตกน้ำท่วมแผ่นดินไหวเนี่ย รอดหมดเลย
ค่ะ
เพราะความมีวินัย วินัยเป็นความซื่อตรงซื่อสัตย์ตรงต่อเวลา มีระบบระเบียบเนี่ยเขาเน้นตัวนี้เลย
ค่ะ
ประเทศจีนเน้นความกตัญญู ความกตัญญูรู้คุณ ต่อแผ่นดินถิ่นเกิดแล้วก็ต่อครอบครัวต่อพ่อแม่คนจีนเขาเน้นอย่างนั้นเราจะเน้นอะไรล่ะ
อืม ค่ะ
เราจะเน้นอะไรล่ะ ถ้าเราเน้นว่าความความซื่อสัตย์สุจริตคือการไม่โกง สมมติจะเน้นเรื่องความไม่โกงก็ต้องเล่นการไม่โกง
ค่ะ ค่ะ
คือมันมันมันต้องพุ่งเป้าบางตัวเหมือนกันนะโดยถ้าถ้าพุ่งที่ได้เนี่ยก็จะใช้สื่อเทคโนโลยีอะไรมาช่วย
อืม ค่ะ
จึงมีคนรุ่นใหม่เยอะที่จะคิดรูปแบบการสื่อสาร ที่มันน่าสนใจใช้ภาษาที่คนรุ่นใหม่เข้าใจง่ายซึ่งเขาเก่งกว่าเราเยอะนะแต่เราต้องชัดว่าเราจะได้เรื่องอะไรก่อน
ค่ะ ค่ะ
ทิศทางประเทศไทยจะไปยังไงอ่าที่เราเห็นเรื่องโกงเรื่องใหญ่มากนะ
อืม อา
เอ่อคอร์รัปชันเราไม่ได้นะ
ค่ะ อืม
ต้องเรียนเรื่องนี้นะเป็นวาระแห่งชาติเลยเอาละทุกสื่อมา ของกลไกที่มีอยู่เอาคนรุ่นใหม่ช่วยคิดสิคิดนงคิดแนวคิดกิจกรรมมันก็จะบูมไปหมดแล้วมันจะเกิดการเรียนรู้ตื่นตัวหลักสูตรจะเปลี่ยนไหมจะเน้นไหมเขาเขาทำเงี้ยสี่ห้าปีฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ญี่ปุ่นเนี่ยก็ทำในชีวิตเลย
ค่ะ
แก้วใบหนึ่งพอเลิกใช้เขาไม่ได้ทิ้งนะเขาเอากล่องเดิมที่เก็บไว้มาใส่ห่ออย่างดีเก็บเห็นไหมก็มันเป็นวิถีไปละ
อืม ค่ะ
เป็นวิถีชีวิตของความซื่อสัตย์ต่อตนเองซื่อสัตย์ต่อสังคม
อืม ค่ะ
นะฮะซึ่งเราเราเราจะไปทำภาพรวมคงไม่ง่ายแต่ว่าถ้าเน้นบางเรื่องก่อนที่มันเป็นเหมือนข้อเหวี่ยงอะ
ค่ะ
พอตัวนี้มันเปลี่ยนตัวอื่นเปลี่ยนตามเลยเหมือนที่ญี่ปุ่นบอกถ้ามีวินัยเนี่ยอย่างอื่นมันไปหมดเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าอย่างเงี้ยจีนบอกต้องมีความกตัญญูนะอย่างอื่นมันไปเลยเนี่ยมันเขาจะเน้นแบบนั้นครับ
อืม ค่ะ ซึ่งชอบที่ครูพูดมากเลยค่ะ ที่บอกว่าทำให้มันเป็นวิถีชีวิตอะค่ะ
อืม
มันเหมือนกับว่าถ้าเราทำสิ่งสิ่งนี้ให้มันเกิดขึ้นในทุกๆวันอะ จนวันหนึ่งสุดท้ายแล้วคนในประเทศเราอะ มันก็จะรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ควรจะทำ แล้วมันเป็นสิ่งที่ดีที่ถูกต้อง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่มันต้องเป็นวิถีให้ได้ใช่ต้องเป็นวิถีให้ได้เอาอะไรล่ะเป็นวิถีชีวิตเช่นเราดูเราอยู่กับต้องถามตัวเราอะเราอยู่ในครอบครัวเนี่ยพ่อแม่เราเป็นยังไงอะ
ทำให้เห็น ค่ะ อืม ค่ะ อืม
พ่อแม่ชัดมากเลยต้องขยันลูก
อืม
อยากได้เงินต้องขยัน
ค่ะ
<laughs> ถ้าลือขยันลือไม่มีอดตาย
อืม
อ่าอันนี้เป็นสิ่งที่พ่อแม่ทำให้เห็นเลยและสอนทุกวัน
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เราขยันมากเลยนะ
อา ค่ะ
เออเนี่ยแล้วรู้ว่าอยากได้เงินต้องขยัน
ค่ะ
อ่า ไม่ขยันก็คือโกงคนอื่นแหละต้องขยันใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
นั่นเราเราก็ได้สิ่งเนี้ยมาตั้งแต่เด็ก
อืม ค่ะ
เราจะเอายังไงล่ะเราก็ต้องมองทิศทางประเทศไทยว่าจะเน้นยังไง
อืมนะคะ
อ่าครับ
ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยถือว่าเป็น เป็นหลายมิติทางสังคมมากๆที่เราจะสะท้อนได้ในหลายรูปแบบทั้งครอบครัว ผู้นำ หรือว่าสังคมที่เป็นสังคมแห่งเทคโนโลยีหรืออะไรก็ตามที่เราได้พูดคุยมา
ครับ
ครูหยุยคะ
อืม
ช่วง ช่วงสุดท้ายนี้นะคะ จะให้ครูหยุยได้พูดกับ เอ่อ คุณผู้ฟังหรือฝากอะไรคุณผู้ฟังสักนิดหนึ่งถึงเรื่องของการเห็นความสำคัญถึงการเป็นคนซื่อตรงซื่อสัตย์ในสังคมปัจจุบันค่ะ เชิญครูเลยค่ะ
มันต้องถามว่าเราเชื่อเราเชื่อหรือเปล่าว่า มนุษย์หรือโลกใบนี้หรือประเทศนี้อยู่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตซึ่งผมเชื่อ
ค่ะ
ว่าประเทศใดที่ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ตั้งเนี่ยประเทศนั้นไปไม่รอดจะล่มจม หลายประเทศล่มจมมาแล้วเพราะว่าผู้นำประเทศไม่ซื่อสัตย์
ค่ะ
คดโกงประเทศอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ไม่ซื่อสัตย์ต่อชาติบ้านเมืองครอบครัวหลายครอบครัวก็ล่มจมหมดเพราะว่ามีคนใดคนหนึ่งไม่ซื่อสัตย์อย่างนี้เป็นต้นนั้นความซื่อสัตย์เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มาก
อืม
นะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องแปลให้มันชัดเจนว่าความซื่อสัตย์สุจริตในความหมายของเราเนี่ยรูปธรรมมันคืออะไร
อา
นะฮะมันก็คือวิถีชีวิตนั่นแหละของความถูกต้องดีงาม หรือเป็นค่านิยมที่ดีงามในสังคมไทยเนี่ย ซึ่งมันหาไม่ยากมันมีอยู่แล้ว
อืม
เพียงแต่เราทำไงจะฟื้นมันขึ้นมาให้มันเป็นวิถีชีวิตจริงๆนั่นแหละผมคิดว่า
ค่ะ
สังคมจะจะไปรอดครับ
ค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะนายวัลลภ ตังคณานุรักษ์เลขาธิการมูลนิธิสร้างสรรค์เด็กหรือว่าครูหยุยนะคะวันนี้ขอบพระคุณครูมากค่ะที่มาร่วมพูดคุยในรายการค่ะครูขา
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะนี่คือทั้งหมดที่เราพูดคุยใน Story สีขาวนะคะสัปดาห์หน้าเราจะพูดคุยในเรื่องอะไรนั้นนะคะติดตามกันได้ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง สิบหกนาฬิกานะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะดิฉันอัญชลีวงศ์สัมปันลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ